بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وَبِهِ نَسْتَعِينَ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نقابلني فماكى من كليب سلسلة التيจะ مبّحوّتُเกี่ยวกับเรื่องของ عقيدة فيหัวข้อ الحلف رغيل الله كان سعبان ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺสุบฮานาวตะอาลาคํคว่าการสาบานเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสําคัญเป็นเรื่องของความเชื่อดังนั้นเราก็ต้องมาพูดเกี่ยวกับความเชื่ออิสลามในเรื่องของการสาบานว่าสาบานอย่างไรเป็นสิ่งที่อนุมัติสาบานอย่างไรเป็นที่ต้องห้าม และทําให้ผู้คนนั้นสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมได้อันฮัลัฟเบลไวรินละนะครับการสาบานอื่นจากลอสซมหามตลาวันนี้ผมก็มีบทความของท่านเชคซอลลอันฟาฟซานนะครับมาบอกต่อนะมาอธิบายความให้กับพี่น้องได้รับฟังนะครับอัลฮัลัฟเนี่ยในภาษาอับอัลฮัลลฟนะครับก็คืออันยามีน อันยามีในภาษาอรับนะครับถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมันแปลว่ามือขวาแต่ถ้าเป็นสำนวนอาหรับเนี่ยนะครับคำว่ามือขวาเนี่ยเป็นสำนวนของคำสาบานยามีนุลลอ์ะนะครับถ้ายามีนุลลอ์เนี่ยก็คือการสาบานต่อลอสุภานต่าอัลลอลานี่คือสำนวนเฉพาะแล้วคำอธิบายหรือตาริฟนะครับอิสติลาฮันคำอธิบาย สับทางด้านเทคนิคสับสับทางด้านศาสนาในวิชาอาักีดะคำว่าฮะลฟการสาบานเนี่ยมันคืออะไรตอก,ม,กมินซ ل สหรือว่าสการเนนน้นะนนห,นหักรบกาเจะงนนน้หักถึงุกมข้อตัดสินหนึ่งโดยการกล่าวถึงสิ่งหนึ่งที่ถูกยกย่อง ถูกเทิดทูนในแง่มุมของการเจาะจงในเรื่องนั้นๆน,น,นะครับคำว่าการเน้นหนักหมายถึงว่าต้องการยืนยันให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือในเรื่องที่ตัวเองกำลังกล่าวถึงโดยการยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกเทิดทูนและยกย่องมาเป็นถ้อยคำการยืนยันนะครับดังนั้น คำว่ามูอัดซอมเนี่ยสิ่งที่ถูกยกย่องเทิดทนะูลเนี่ยบางคนก็เทิดทูลสิ่งอื่นขึ้นมาเทียบเท่ากับอัลลอฮ์แต่สําหรับมุสลิมมุมินผู้ศรัทธาแล้วการที่เราจะยกย่องผู้หนึ่งผู้ใดว่าเป็นผู้ที่ถูกสรรเสริญถูกเทิดทูลถูกเชิดชูสูงสุดนั้นแน่นอนครับว่าต้าซีมลินล,ละการยกย่องเทิดทูนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์สุบฮานะฮวตาอาลา เป็นสิทธิของอัลลอฮฺสุบฮานาอฺตาอาลาดังนั้นนะครับจึงไม่อนุญาตให้ทําการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺสุบฮานาอฺตาอาลาแน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับเป็นอิจมะเป็นมติเอกฉันของบรรดาปราชญ์อะลุสุนนะวันเจมาะว่าไม่อนุญาตให้ทําการสาบานต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺสุบฮานาอฺตาอาลาเท่านั้นหรือทำการสาบานด้วยกับพระนามของอัลลอฮ ด้วยกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ที่มันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะอัลลอฮ์สุบฮานตาอตาลานั้นจึงจะอนุญาตให้ทําได้และเป็นอิจมะเช่นเดียวกันนะครับที่ไม่อนุญาตและต้องห้ามถือว่าเป็นข้อห้ามสําหรับการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์สุบฮานอตาลาและการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์สุบฮานอตาลานั้นเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีในบางกรณีก็ถือว่าเป็นชิริกเล็ก ในบางกรณีก็ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ดังที่มีรายงานจากท่านอิบนาอุมะรรดิยัลลอฮุองอันฮุมาได้รายงานว่าอันน้า رسول Allah ซลละลลอฮุอะลัยวะสัลลัมแท้จริงท่าน رسول ซลละลลอฮุอะลัยวะสัลลัมได้กล่าวว่ามันฮาละะฟบ حلفا ب ล ي ر رجلا فَقَدَ ك ร ر أ ُอัชร ك กใครก็ตามที่ได้สาบานอื่นจากอัลลอฮ์แน่นอนเขาได้ปฏิเสธแล้วเขาได้เนรคุณแล้วหรือเขาได้ตั้งภาคีแล้ว รอวะฮุอัลฮัดวอัตติรมิซีวัลฮากิมบันทึกโดยอิหม่ามอัลฮัดแล้วก็อิหม่ามอัตติรมิซีแล้วก็อิหม,ม,ม่มามฮากมิมว่าหัวชิร์กุนอสกรนะครับมันในชิริกในฮะดีษบทน,นี้นะ่ะนักวิชาการบอกว่าการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์นั้นฐานเดิมของมันนะครับเป็นชิริกเล็กคำว่าชิริกเล็กหมายถึงอะไรหมายถึงถ้าเราสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นะครับไม่ว่าจะสาบานด้วยกับสิ่งใด แต่เราถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้เทิดทูนยกย่องสิ่งเหล่านั้นในแง่มุมของการให้ให้อิบาร์ดะการเคารพพักดีต่อสิ่งเหล่านั้นนะครับเราเพียงแค่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเพิ่มน้ำหนักในคำพูดและเรายังไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นให้คุณละโทษด,ด้วยกับตัวของมันเองเนี่ยอันนี้อุลมามะถือว่าการสาบานเช่นนี้นั้นเป็นชิริกเล็กแต่เมื่อไหรก็ตาม อินลาอิ ذاكان มพลูฟอินลาอิ ذاكان มพลูฟุ bih عز มะนั عند الحالف إلى درجة عبادته فهذا ش ي ر ك أكبر ยกเว้นนะครับยกเว้นสิ่งที่ถูกเอามาสาบานน่ยถูกยกย่องเทิดทูนณที่ณคนที่สาบาน จนถึงระดับของคําว่าอิบารดะเขารพพักดีต่อสิ่งนั้นเลยเนี่ยอันนี้ถึงถึงขั้นชิริกใหญ่ได้นะครับถึงขั้นชิริกใหญ่ได้ดังเช่นนะครับดังเช่นเชคโฟวซานก็ได้อ,ยก,อ,อยกตัวอย่างนะครับว่าดังเช่นบรรดากูบูริยูนนะครับบรรดาชาวกูบดท,ทั้งหลายบรรดาผู้ที่อิบาดะต่อชาวกูบดท,ทั้งหลายเนี่ยพวกเขานั้นจะกลัวนะครับพวกเขานั้นจะกลัว ต่อผู้ที่เขานั้นยกย่องเทิดทูนจากชาวกุบตมากกว่าการเกรงกลัวอัลลอฮ์สุบฮานอตาลาและการเทิดทูนชาวกุบบตนั้นก็เทิดทูนมากกว่าอัลลอฮ์สุบฮานอตาลาโดยที่เชคก็ได้ยกตัวอย่างว่าโดยที่ถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดของพวกเขาเนี่ยถูกร้องขอให้สาบานต่อวะลีคนดีๆที่เขายกย่องเทิดทูนแล้วตายไปเนี่ยนะครับ ที่เขายกย่องเทิดทูนหลังจากคนเหล่านี้ตายไปเขาก็ยัง,ยก,งยกย่องเทิดทูนอยู่ไปที่กูโบสของคนเหล่านี้ไปขอดูอาไปขอวิงวอนต่อกูโบสของคนเหล่านี้เนะี่ยคนเหล่านี้นะครับเขาจะไม่กล้าสาบานเท็จต่อศพของคนตายที่เป็นโตวารีของพวกเขาแต่เขากล้าที่จะสาบานเท็จกับอัลลอฮฺสุฮานานตะอาลานี่คือความกลัวต่อสิ่งที่ เขานั้นนำมาสาบานและยยกย่องเทิดทูนเหนืออัลลอฮ์หรือเท่าอัลลอฮ์นั้นถือว่าการสาบานนั้นนะครับเป็นชิริกใหญ่ได้เป็นชิริกใหญ่ได้ดังนั้นการสาบานนั้นเป็นการเทิดทูนผู้ที่ถูกสาบานมันไม่มีสิ่งดึงสิ่งใดเหมาะสมเท่ากับอัลลอฮ์สุฮาห์นอตาลานะครับจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมาะสม,มสาายกเว้นอัลลอฮ์ซุฮาห์นอตาลาเท่านั้นดังนั้นนะครับมุสลิมคนหนึ่งจะสาบาน ต้องสาบานต่ออัลลอฮ์เท่านั้นไม่อนุญาตให้สาบานต่อไฟสาบานหน้าไฟสาบานต่อดวงอาทิตย์สาบานต่ออะไรก็ตามอื่นจากอัลลอฮ์ไม่อนุญาตเพราะขั้นต่ําของมันนะครับการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยขั้นต่ําของมันคือชีริกเล็กขั้นสูงสุดของมันก็คือชีริกใหญ่ชีริกเล็กเนี่ยยังไม่สินสนนนส้นสภาพจากความเป็นมุสลิมแต่ชีริกใหญ่นั้นสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็การสาบานนั้นนะครับต้อง มีการสาบานด้วยกับความจําเป็นอย่างยิ่งยวดจริงๆเป็นเรื่องคอขาดบาดต้จริงๆอย่าสาบานพั่มเพื่อนะครับเพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานุตาได้ตรัสเอาไว้ในสุรอันกัลัมอยายะที่10ว่าเวลาตูเตะกุลละฮัลลาฟิมมาฮีนเจ้าอย่าได้เชื่อกับทุกๆคนที่ชอบสาบานแบบเล่นๆน,นะครับสาบานเล่นๆสาบานเท็ศสาบาน อะไรก็สาบานหมดสาบานพ่ำเพื่อนะครับอย่าได้ไปเชื่อคนเหล่านี้เพราะคนเหล่านี้นั้นไม่ได้เชิดทูนยกย่องพระนามของลอสุหานตาลาอย่างแท้จริงไม่ไดเอาการสาบานนั้นเป็นเรื่องยืนยันเรื่องคอขาดบาดตายอย่างแท้จริงนะครับและอลอสุหานตาลาก็ได้ตรัสเอาไว้ในสรุราอันมาอิดะยะที่80อีกว่าวะฟะูไอมานักุมพวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาการสาบานของพวกเจ้าหมายถึงอะไรครับ ยาสาบานยกเว้นจะต้องจำเป็นจริงๆรักษามันเอาไว้ให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆให้มันเป็นเรื่องที่ถ้าพูดมาแล้วมันจะต้องเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายและเป็นเรื่องยืนยันอย่างแท้จริงนะครับยาสาบานพั่มเพื่อดังนั้นนะครับการสาบานพั่มเพื่อหรือการสาบานเท็จเนี่ยมันคือการลดสถานะของอัลลอฮฺสุบฮานาห์วะตาอาลาไม่ให้การเทิดทูนกับอัลลอฮฺสุบฮานาห์วะตาอาลาและมันยังตรงกันข้าม นะครับย้อนแย้งขัดแย้งกับความสมบูรณ์ของคํา,าว่าเตาฮีดด้วยเพราะท่านอบบมุมฮัมหมัดสุลตลัมได้กล่าวว่าสาลาสะตุนลาอยู่กันลิมฮุมุลลอฮัเวลาอยู่สกีฮิมเวลาฮ AH ุมอาซาบุนอาลีมสามจำพวกที่อัลลอฮ์สุบฮานอตาลาจะไม่ทรงพูดคุยกับเขาในวันเกียามะเวลาอยู่สก,กีฮิมและอัลลอฮ์สุบฮานอตาลาจะไม่ขจัดความผิดบาปให้กับเขาเวลาฮุมอาซาบุนอาลีมและณที่พวกเขานั้น นที่อัลลอฮ์สุบฮานตะลานั้นจะลงพวกลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือวาร์จูลุนที ini, ่อัลลอฮฺบิดออัตหูบิดออัตหฺลายัชตรีอิลลาบิยามีนิวลายหญ่บิอิลลาบิยามีนิรัวะฮุตับตบรอนีบิสนาดินซฮีหินหนึ่งในนั้นก็คือชายคนหนึ่งที่นำเอาอัลลอฮ์สุบฮานะวตะอลามา เหมือนกับสินค้ามาทําเหมือนกับเป็นสินค้าเขาจะไม่ซื้อขายยกเว้นจะต้องสาบานกับอัลลอฮ์นะครับเขาจะไม่ซื้อยกเว้นเขาจะสาบานกับอัลลอฮ์เขาจะไม่ขายเว้นแต่เขาจะสาบานกับอัลลอฮ์นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาสาบานเป็นเรื่องเล่นๆหมดเลยสาบานในทุกเรื่องนะครับ <end> เพื่อที่จะให้คนเชื่อเขานะครับโกหกไม่โกหกเขาไม่สนใจคนเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานอตาลาจะลงโทษเขาในวันกิยามะ เอาการสาบานของอัลลอฮ์ซุมฮานอตาอัลามาเป็นเรื่องล้อเล่นมาเป็นเรื่องยืนยันสิ่งที่เป็นมดเท็จมายืนยันในสิ่งที่เป็นเรื่องโกหกอัลลอฮ์ซุมฮานอตาลาจะโกรธกี้วคนเหล่านี้อย่างมากดังนั้นนะครับนี่คือสัญญาการลงโทษอันเจ็บปวดสําหรับคนที่สาบานแบบพ่มเพื่อโดยที่ไม่สนนะครับว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก นะครับสาบานแบบพ่มเพื่อเพราะมันคือสิ่งที่เขานั้นยกลดเกียรติอลลอร์สุฮานอตตาลาลดเกียรติพระนามของลอสุภานอตตาลาลดสถานะความศักดิ์สิทธิ์ของลอสุภานอตตาลานี่จึงเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นสัญญาการลงโทษที่เจ็บปวดและน่ากลัวอย่างยิ่งนะครับดังนั้นข้อสรุปนะครับข้อสรุปการสาบานเนี่ยมันมีหลายอย่าง นะครับอันดับแรกหนึ่งก็คือสาบานที่ฮารอมนะครับก็คือสาบานอื่นจากอัลลอฮฺสุบฮานะวตาอาลาและถือว่าเป็นชิริกเล็กด้วยนั่นก็คือสาบานด้วยกับหน้าที่การงานนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยขอสาบานด้วยกับถ้าเป็นมุสลิมพูดแบบนี้นะครับผมขอสาบานด้วยกับตําแหน่งผู้ใหญ่บ้านอันนี้ถือว่าเป็นถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นชิริกเล็กถ้าหากเจ้าของคําพูดนี้นะครับ เพียงแค่เอาตำแหน่งของเขามายืนยันนะครับแต่เขาไม่ได้เชื่อว่าตำแหน่งของเขานั้นจะให้คุณและโทษและมีสถานะยิ่งใหญ่เท่ากับอัลลอฮ์ซุมฮานาตาลานะครับมีสถานะเท่าเทียมกับพระผู้เป็นเจ้าแต่การสาบานเช่นนี้ถือว่าเป็นชิริกเล็กและเป็นสิ่งที่ฮารอมสาบานด้วยกับตำแหน่งหน้าที่สาบานด้วยกับกะบะสาบานด้วยกับเกียรติยศของนบีนะครับเพราะว่านาบีเสียชีวิตไปแล้วนะครับนบีตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่อนุญาตให้ทําได้ เพราะต้องสาบานให้กับอัลลอฮ์สุบฮาวตลาเท่านั้นถือว่าเป็นชิริกเล็กแต่ถ้าหากว่าเขาสาบานนะครับต่อคนตายไปแล้วต่อโตวารีแล้วก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นให้คุณและโทษได้นะครับเท่ากับอัลลอฮ์สุบฮาวตลาสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ 2. ส,สาบานที่ต้องห้ามสาบานที่ฮารอมก็คือสาบานที่โกหกสาบานต่ออัลลอฮ์ด้วยก,การโกหกหมดเท็ดนะครับโกหก เป็นเรื่องโกหกแต่ว่าเอาอัลลอฮ์ซุบฮานอตาลานั้นมายืนยันในคําสาบานนะครับทั้งๆท,ที่ตัวเองทําผิดมาโกหกเพื่อที่จะให้คนเชื่อแต่พอยืนยันสาบานกับสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานตาลาว่าเขานั้นเป็นคนพูดจริงนะครับนี่ก็คือถือว่าสิ่งที่ฮาออมและมีโทษที่หนักมากๆนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานตาลาสาการสาบานที่ต้องห้ามข้อที่3ก็คือการสาบานแบบพั่มเพื่อ นะครับสาบานแบบพ่มเพื่อไม่มีความจําเป็นถึงขั้นคอขาดบาดตายแต่เขาก็เอามาสาบานแบบพ่มเพื่อนะครับจะซื้อจะขายจะกินจะทําอะไรก็ตามสาบานอย่างเดียวเลยสาบานต่ออัลลอฮ์ในเรื่องนูน่นนู่นนั่นนี่ไปหมดนะครับนี่คือสิ่งที่มันลดสถานะลดเกียตรติของอัลลอฮ์สุพาโนตะอาลา4การสาบานที่อนุญาตนะครับก็คือสาบานในเรื่องที่เป็นความจริงและ สาบานในเมื่อมีความจําเป็นจริงๆนะครับสาบานที่อนุญ,ญาตคือสาบานด้วยกับสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง2นะครับสาบานเมื่อมีความจําเป็นจะต้องสาบานไม่ใช่สาบานพ่มเพื่อและไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปเรื่องของการสาบานในอิสลามนะครับแต่ว่าคนอาหรับเนี่ยกับคนไทยมันแตกต่างกันอยู่นิดนึง คนอาหรับนั้นเขาจะมีถ้อยคำคำสาบานเรียกว่า y ม m e n u l a w i ีนะครับเป็นคําพูดที่เป็นที่รู้กันว่าถ้าพูดถ้อยคําเหล่านี้มาเขาไม่ได้เจาะจงที่จะสาบานกับอัลลอฮ์สุนฮาวตลาแต่มันเป็นคําพูดติดปากนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าจริงเหรอนะครับใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างเช่นว ah ัลลอฮ์อัลลอดะอินดานะวัลลอฮ์หมายถึงว่าคุณต้องมันกินข้าวเที่ยงบ้านผมให้ได้นะ เป็นเพียงแค่นี้เองนะครับแต่คำว่าวันละของเขาเนี่ยตรงนี้มันเป็นคำพูดติดปากบางทีเขาจะถามว่าจริงไหมเขาก็จะถามว่าวันละดังนั้นอัลลอฮ์สุนาห์ตาลาจึงประทานอัลกุรานลงมานะครับในอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮ์สุนาห์ตาตัดว่าในซุรออนมาอิดะอายะที่89นะครับลาอูอาคิสุกุมุลลอฮ์บิลละวีฟไอมานิกุม อัลลอฮ์สุมาานอวะตาอาลาจะไม่เอาผิดพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ทําการสาบานอย่างเล่นๆนะครับก็คือคําพูดติดปากคําพูดติดปากคําพูดที่เป็นประเพณีของพวกเขานะครับวาลากียูอาคิตุกุมบีมาอักกตุมุลไอมานแต่อัลลอฮ์จะเอาผิดกับพวกเจ้าถ้าหากว่าพวกเจ้าสาบานอย่างจริงแท้แน่นอนมาจากหัวใจของพวกเจ้านะครับถ้าสาบานว่าวลลฮี อัลลอฮินอัลซิมดังนั้นเวลาอาหรับจะสาบานด้วยกับการสัญญากับอัลลอฮ์จริงๆเขาจะใช้คําว่าวัลลอฮินอัลซิมผมสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าผมจะไม่ทําสิ่งนั้นผมจะไม่ไปที่ตรงนั้นอันนี้ถ้าหากว่าผิดคําสาบานก็จะต้องนะครับเลี้ยงอาหารคนจน10คนนะครับแล้วก็แจกจ่ายเสื้อผ้าให้กับเขา10คนแล้วก็ปล่อยทาสหนึ่งคนนะครับถ้ามีความสามารถอันหนึ่งอันใด ดังนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอากีดาสั้นๆที่อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าแม้แต่เรื่องการสาบานเนี่ยเราก็ควรจะต้องสาบานและเป็นหน้าที่ของเราจะต้องสาบานกับอัลลอฮ์ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงๆที่เราจะมายืนยันอย่างแท้จริงอย่าสาบานแบบพั่มเพื่อนะครับและก็จะต้องมีความจําเป็นจริงๆและที่สําคัญอย่าสาบานอื่นจากอัลลอฮ์นะครับคนภาคเหนือคนภาคกลางภาคใต้ก็จะมี สํานวนการสาบานนะครับที่อาจจะได้อิทธิพลมาจากคนในท้องที่ดังนั้นนะครับทางภาคเหนือก็อาจจะขอสาบานต่อหน้าไฟเป็นความพูดของคนโบราณเขาพูดกันมุสลิมพูดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไหนก็ตามถ้าเป็นการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์ห้ามพูดเด็ดขาดเพราะขั้นต่ําของมันคือชิริกเล็กและสูงสุดของมันก็คือชิริกใหญ่สามารถที่จะสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมชิริกเล็กไม่สิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิม แต่ว่ามันคือบาปใหญ่มหันมาก,มากๆนกณที่อัลลอฮฺสุบฮานุตาอัลานะครับวันนี้นะครับคลิปสั้นๆก็เอาเรื่องดีๆมาพูดกันเพียงแค่นี้ก่อนอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปก็จะมีคลิปเกี่ยวอักีดะนะครับมาพูดให้กับพี่น้องได้รับฟังกันอีกวาบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะราะห์มะตุลลอฮ์วะบารุกาตุ